สูญญตา ภาวะที่ว่างจากตัวตน คำว่าสูญญะแปลว่าว่าง สุญญตา แปลว่าภาวะแห่งความว่าง อยู่ในกลุ่มที่สาม คือกลุ่มเป็นเช่นนั้นเอง จะเห็นว่าสิ่งใดที่ได้ ต้องมีวิปัสสนา คือมีจิตที่ได้รับการพัฒนาแล้ว ที่สำคัญที่สุดก็คือ ต้องเห็นความที่ทุกสิ่งทุกอย่างปรากฏ ขอให้ระวังเรื่องของคำว่าว่าง เพราะอาจจะเข้าใจผิดได้ หากใช้คำว่าโมฆะจะถูกต้องกว่า แต่ถ้าใช้คำว่าว่าง อาจทำให้เข้าใจว่าไม่มีอะไร ที่จริงคือมันมีอะไร แต่มันว่าง ว่างจากความหมายแห่งอัตตาความมีตัวตน พระอรหันต์ทั้งหลาย ท่านมีชีวิตอยู่ได้ด้วยสูญญตาวิหาร คือมีจิตใจที่ว่างจากความหมายแห่งตัวตน แท้จริงแล้ว ขันธ์ห้าไม่ใช่ตัวตน มันมีร่างกาย มีจิตใจ หรือมีอะไรก็แล้วแต่ที่มันจะมีได้ แต่ในความมีนั้นมันว่างจากสาระ หรือที่เรียกว่าว่างจากอัตตา ว่างจากของที่เนื่องด้วยอัตตา ไม่มีสาระที่จะไปเรียกมันว่าอัตตา หรืออัตตนิยา นี่คือความหมายของคำว่าว่าง อย่างที่ทราบมาก่อนแล้วว่า คำว่าอัตตา ไม่ใช่เป็นของที่มีอยู่จริง เป็นเพียงแนวคิดด้วยอำนาจของความไม่รู้ของอวิชชา ถ้าเราเห็นความจริงข้อนี้ก็จะเห็นสูญญตาที่เรียกว่ามันว่างจากแนวคิดของอัตตา เมื่อมีอัตตา มันก็ต้องมีความรู้สึกต่อสิ่งที่มาเกี่ยวข้องด้วย ที่เรียกว่า อัตตนิยา เช่น เราจะรู้สึกว่า มีเรา เรามีชีวิต ของของเรา ชีวิตมันเป็นของเรา ร่างกายเป็นของเรา นี่เรียกว่าอัตตนิยา ทรัพย์สมบัติ บุตรธิดา ภรรยาสามี เกียรติยศชื่อเสียงอะไรอะไร ก็เป็นอัตตนิยา เป็นสิ่งที่ทำให้เกี่ยวข้องที่ทำให้เกิดอัตตา ความเป็นตัวเป็นตนทั้งสิ้น ซึ่งก็เป็นของธรรมดา เราจะต้องรู้ความจริงในข้อที่ว่า ร่างกาย อวัยวะต่างๆของร่างกาย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ระบบประสาทมันทำอะไรได้ รู้สึกอะไรได้ ทำให้นึกคิดอะไรได้ จิตมันนึกคิดอะไร ร่างกายก็ทำอะไรได้ คล้ายๆกับมันมีตัวมีตน มีอัตตาของสิ่งนั้น เป็นธรรมะหรือเป็นธรรมดา ที่ต้องการจะบอกให้รู้ว่า สิ่งเหล่านั้นเป็นเพียงสังขารอย่างหนึ่ง ไม่ได้มีอัตตาตัวตน หรือไม่มีวิญญาณความรู้สึก อยู่ในร่างกายหรือจิตใจนี้ ร่างกายก็เป็นร่างกายล้วนๆ จิตก็เป็นจิตล้วนๆ ระบบประสาทมันก็เป็นระบบประสาทล้วนๆ อย่าไปเข้าใจว่ามีอัตตาอยู่ด้วยกับสิ่งเหล่านี้ เหมือนกับเด็กๆที่เข้ามาเปิดนาฬิกาดูแล้วเห็นอุปกรณ์ต่างๆ เห็นเข็มนาฬิกามันเดินได้เอง ก็สังเกตดูว่ามันเกิดขึ้นได้เอง เข็มนาฬิกาเดินได้เองก็คิดไปต่างๆนานา เข้าใจผิดคิดไปว่ามันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ เพราะยังรู้ไม่จริง ดังนั้นขอให้รู้ไว้ว่า สิ่งของเหล่านี้ไม่จำเป็นต้องมีวิญญาณความรู้สึก หรือเป็นอัตตาตัวตนมันก็ทำงานของมันเองได้ เป็นไปตามเหตุตามปัจจัยของมัน ถ้าเป็นช่างแก้นาฬิกา เขาก็รู้จักการทำงานของมัน แต่ถ้าเป็นเด็กที่ยังไม่เคยเห็นนาฬิกามาก่อน ก็จะสงสัยว่าเข็มนาฬิกาเดินเองได้อย่างไร ด้วยความไม่รู้นี้เอง อาจจะถูกชักจูงให้เข้าใจผิดไปสู่ลัทธิผี หรือลัทธิไสยศาสตร์ได้โดยง่าย อย่าลืมคำสามคำที่สำคัญคือ หนึ่ง อัตตา ถ้าเป็นฝ่ายสุดโต่ง ก็คือมีอัตตาอย่างโง่เขลา สอง นิรัตตา คือไม่มีอัตตาเลย เป็นพวกศูนย์นิยม คือไม่มีอะไรเลย สาม พวกที่อยู่ตรงกลาง เป็นอนัตตาแบบมีอัตตา ไม่ใช่อัตตาที่แท้จริง คือความรู้เรื่องสุญญตาว่าว่างจากอัตตา ก็คือรู้ว่ามันมีอัตตา ซึ่งไม่ใช่มีตัวอัตตาที่แท้จริง ดังนั้นต้องระวังในคำอธิบาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับชาวต่างชาติที่เกี่ยวกับคำว่า emptiness มีความหมายว่าว่างเปล่า หรือไปบอกกับคนต่างชาติว่า you are you which is not the real you หรือ I am I which is not the real I เขาอาจจะฟังไม่รู้เรื่อง แต่ถ้าจำเป็นที่จะต้องอธิบายให้เข้าใจได้ว่า เมื่อยังอยู่ในท้องแม่หรือคลอดออกมาใหม่ๆ ยังไม่มี concept ว่าอัตตา ต่อเมื่อมีอวัยวะ ตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ ทำหน้าที่รับรู้อย่างนั้นอย่างนี้ ทำให้เกิดผลปฏิกิริยาขึ้นมา เป็นบวก เป็นลบ เป็นพอใจ ไม่พอใจ เกิดความรู้สึกอย่างไร ก็จะเกิด concept ของคำว่า เราเป็นผู้รู้สึก เราตั้งต้นด้วยความไม่รู้อย่างนี้ทั้งนั้น ทุกคนตั้งต้นชีวิตขึ้นมาด้วยความไม่รู้เรื่องอัตตา ถ้าไม่มี concept ของคำว่า self มันก็ไม่เข้าใจเรื่องของอัตตา ยกตัวอย่าง เมื่อมีมีดบาดมือ ความเจ็บมันสร้าง concept ว่า เราเจ็บ เราเป็นผู้เจ็บ อัตตาก็เกิดขึ้น ในกรณีนี้ มีดบาดเราไม่ใช่มีดบาดมือเป็นต้น อัตตาไม่ได้มีอยู่ตลอดเวลา แต่จะเกิดขึ้นเมื่อมีเหตุการณ์ เช่น กรณีของมีดบาดมือ อัตตาเป็นของไม่มีอยู่จริงแต่เกิดขึ้นทุกครั้งที่มีความรู้สึก ตัวตนที่รู้สึกว่าเป็นตัวตนนั้น ไม่ใช่เป็นตัวตนจริง มันเกิดขึ้นในขณะที่ความรู้สึกอย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้น เมื่อระบบประสาททางตาทำหน้าที่เห็นรูป มีความรู้สึกต่อรูป มันก็เกิดความรู้สึกว่าเราเห็น ถ้าระบบประสาทที่หูมันรับเสียง ก็รู้สึกว่าเราได้ยิน เช่นเดียวกับระบบประสาททางจมูกได้กลิ่น เราก็รู้สึกว่าเราหอม เราเหม็น หรือเมื่อลิ้นรับรสอร่อยหรือไม่อร่อย ก็รู้สึกว่าเราอร่อยหรือไม่อร่อย เมื่อผิวหนังสัมผัสความนิ่มนวลอ่อนโยนสบายหรือหยาบกระด้างอะไรก็ตาม ก็รู้สึกว่าเราสัมผัส เมื่อจิตทำหน้าที่คิดตามหน้าที่ของจิต ก็รู้สึกว่าเราคิด อัตตาเกิดขึ้นอย่างมากมายไม่หวาดไม่ไหว เพราะความรู้สึกนี้เกิดขึ้นได้ตลอดเวลา มันจึงมีความยากเป็นธรรมดา โดยเฉพาะสัญชาตญาณมันรู้สึกว่ามีอัตตาเป็นไปโดยอัตโนมัติ มีลัทธิอื่นที่สอนว่ามีอัตตา และจะมีอยู่ตลอดกาลของคนคนนั้นไม่รู้กี่ภพกี่ชาติ มีอัตตาอย่างนี้ มันจึงเป็นความลำบากสองเท่าที่จะสอนให้รู้เรื่องอนัตตา ก่อนพุทธกาล คำสอนอย่างนี้มีอยู่ทั่วไป แม้ในยุคพุทธกาล พุทธศาสนาเกิดขึ้นมาสอนเรื่องอนัตตา ทำให้ยากต่อการอธิบาย แต่ไม่มีทางอื่น ถ้าไม่มีความรู้เรื่องอนัตตาแล้ว มันก็ดับความทุกข์ไม่ได้ ความจริงที่เราต้องรู้ว่า วัฒนธรรมทางศาสนาออกมาจากประเทศอินเดีย แผ่ไปยังประเทศต่างๆ เช่น ลังกา พม่า ไทย คำสอนของศาสนาพราหมณ์ฮินดู เรื่องของการมีอัตตา ซึ่งมีมาก่อนพุทธกาลนั้น เกิดซ้ำแล้วซ้ำอีก คำสอนเรื่องมีอัตตานี้มีอยู่ทั่วไป จึงเป็นพื้นฐานแห่งจิตใจของคนส่วนใหญ่ พอพุทธศาสนาเกิดขึ้น และสอนเรื่องอนัตตา จึงยากลำบากต้องสู้กันมากกว่าจะสอนสำเร็จ แต่อย่างไรก็ดี เราก็ต้องยอมรับว่า คำสอนเรื่องอัตตาก็มีประโยชน์ทางศีลธรรม โดยทั่วไปแล้ว คนจะรักตัวเอง อยากได้ดี อยากทำดี ก็ทำดี มีศีลธรรมมันก็มีประโยชน์ แต่มันไม่สามารถดับทุกข์ได้โดยสิ้นเชิง ธรรมชาติมันก็บังคับให้เป็นอย่างนั้น คือให้มีอัตตาในความรู้สึก แต่ถ้าเรามาทำความเข้าใจในเรื่องของอนัตตาให้ชัดเจน ก็จะเข้าใจได้ว่า การละความชั่ว ทำความดี ต้องมีอัตตาเป็นเครื่องรองรับ ไม่อย่างนั้น มันไม่รู้จะชั่วหรือดีที่ไหน ความรู้สึกที่ว่า อัตตายังจำเป็นอยู่สำหรับการทำความดี แต่มันไม่ได้ดับทุกข์ มันต้องเหนือดีขึ้นไป คือให้ว่างจากอัตตา นี่คือสูญญตา คือว่างจากชั่ว ว่างจากดี นี่คือหลักเกณฑ์ทั้งหมดของมนุษย์ที่จะรอดพ้นจากความทุกข์ได้